นะครับ ปลานะครับ ฟังเสียงเลยว่ากรอบมาก ทุกคนอยากให้ได้ภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึง ถ้ากลิ้งลงไปนี่ก็คือเจ็บเลยนะคะ Sausages.
Similar shot to what he just played in the last ping. 62. 63.
Good boy.
9 ahead. 69, 67 remaining. 70. Important red.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตุ้ยก็ยังอยู่ที่แคมป์นะคะที่ Whitby นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Whitby กันนะคะ ค่ะวันนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าว่าลมเข้ามาในไมโครโฟนก็ขออภัยด้วยนะคะ ลมแรงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว Hello <laughs> Good boy ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปในป่านะคะ เราจะไม่เดินไปตามถนนนะคะ เมื่อกี้รถเยอะมากๆเลย ถนนทางชันนะคะ
It's not slow. It's an old train track.
มาอยู่ที่ รางรถไฟเก่านะคะ ด้านหลังตุ้ยนะคะ ทุกคนอยากให้ได้ภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึง ถ้ากลิ้งลงไปนี่ก็คือเจ็บเลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนคะด้านหลังตุ้ยก็คือทางรถไฟเก่านะคะ ทางรถไฟเก่าที่ตอนนี้เขาทำเป็นถนนแล้วนะคะ ไม่มีรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็ ตรงเสานั้นนะคะ มีทั้งหมด 13 เสานะคะ แต่ดูวิวจากตรงนี้นะคะ วิวสวยมาก ส่วนตรงนี้ก็คือข้างบนของสะพานนะคะ นี่คืออีกด้านหนึ่งของสะพานนะคะ ตอนนี้น้ำมันยังลดอยู่นะคะ สวยมากๆเลย นี่ ทุกคนคะตอนนี้รางรถไฟอยู่ด้านล่างนั้นนะคะ อยู่ตรงแม่น้ำนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เรา เดินเข้ามาในป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูวิว สะพานนะคะ วิวสะพานรถไฟอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเดินอ้อมมาอีกฝั่งนะคะ เราเดินอ้อมมาไกลเลยนะคะ แล้วก็อ้อมเข้ามาในป่านะคะ เก็บภาพสวยๆมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ นี่ทุกคน แบล็คเบอร์รี่นะคะ เยอะแยะเลย เก็บอันนิ่มๆนะคะ อันนิ่มๆมันจะหวานนะคะ นี่ได้มาแล้วจ้า แบล็คเบอร์รี่ นี่ ค่ะชิมนะคะ หวาน ไอ้ลูกนิ่มๆนะคะ มันจะหวานนะคะ ถ้าลูกที่ยังไม่นิ่มมันจะออกเปรี้ยวๆ ค่ะทุกคนครับ สีม่วงเต็มมือเลย <laughs> เดี๋ยว จะเดินเข้าไปในตัว town นะคะ จะพาไปชมในตัว town ของ Whitby นะคะ ทุกคนคะมองเห็นน้ำที่เป็นฟองไหมคะ ที่ผุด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 ขึ้นมานั่นน้ำกำลังจะขึ้นมานะคะ น้ำกำลังจะที่แรกน้ำมันลดลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นนะคะ ผุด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 อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นฟองๆนะคะ <laughs> เสียงผุดผุดผุด ว้าว
Wait.
Oh, boat over there. Got one on the top. Have you see?
Where?
Yeah, only one that older than.
Oh, the old banger.
Yeah. ทุกคนคะตรงนี้คือ harbor ของ Whitby นะคะ ที่จอดเรือ เรือเยอะมากๆเลย นี่ทุกคนดูวิวข้างหลังตุ้ยนะคะ ตอนนี้เราพักแป๊บนึงนะคะ พักให้น้องหมาดื่มน้ำแล้วเราก็พักขาด้วยนะคะ เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ Whitby นะคะ ตอนนี้ที่นี่คือ Whitby Town ก็จะมี harbor นะคะ ที่จอดเรือด้วย แล้วก็มีสถานที่ช้อปปิ้งนะคะ Yes ทุกคนคะเมื่อกี้ก็จะไปซื้อตั๋วขึ้นเรือนะคะ แต่ว่าเต็มนะคะ เรือเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ว่าจะมีตั๋วเหลือหรือเปล่านะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ Next one.
We're only doing that now. That's the last thing today.
Oh, 5 to 6.
Oh, sorry.
Got you.
Yeah, because we've got a private booking for the boat.
Cool. Got you.
Okay.
No problem.
Thank you.
All right, thanks a lot.
Thank you.
คนค่ะอีกเจ้าหนึ่งก็เต็มเหมือนกันนะคะ เขาจองเป็น private ไปแล้วนะคะ เรือหายากค่ะ ถ้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาอีกวันพรุ่งนี้นะคะ เอง ทุกคนครับ อันนี้ก็เป็น ร้านอาหารนะคะ จะเปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ คนเสียงมาจากเรือนะคะ <laughs> เป็นร้านอาหารนะคะ ข้างใน น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วย คิดว่านะคะ แต่ตอนนี้ใกล้ปิดแล้วนะคะ ค่ะที่นี่มีที่จอดรถให้กว้างเลยนะคะ ถ้าใครเอารถมานะคะ นี่ก็คือราคานะคะ ราคา 2 ชั่วโมง3 1 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง 3 ปอนด์ 30ถ้า 4 ชั่วโมงนะคะ ก็ 5 ปอนด์ 50แพงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถ้า 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ 9 ปอนด์นะคะ ที่จอดรถที่นี่นะคะเขาเขียนว่า รถคาราแวนกับรถบ้านนะคะ ไม่อนุญาตให้จอดกลางคืนนะคะ สามารถจอดกลางวันได้ ก็ถ้าใครมานะคะ มาจอดรถที่นี่ที่จอดรถก็กว้างนะคะ โอเคเราจะข้าม ทางรถไฟกันนะคะ มาคิดว่า this way come on keep walking walking ดูก่อนนะคะ ไม่มีรถไฟนะคะ no train โอเค cross เฮ้ย come here ไม่มีรถไฟนะคะ ข้ามได้ เฮ้ย กิสโม
Taxi. Take care.
โอเค ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็เข้ามา นั่งพักในผับนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารดื่มนะคะ เราจะเข้ามาสั่งอาหารทานกันนะคะ ก็เข้ามาที่ผับนะคะ เราต้องเซ็นชื่อแล้วก็ให้เบอร์โทรเขานะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องโควิดนะคะ เดี๋ยวทางผับจะได้ติดต่อเรามานะคะ ว่าถ้าวันที่เราเข้ามามีคนติดเชื้อโควิดนะคะ เขาก็จะได้ติดต่อเราไปนะคะ ก็ทุกๆผับต้องทำนะคะ ตอนนี้ที่นี่นะคะ กิสโม tired เหนื่อยแล้วน้องนอน ค่ะตรงข้ามผับนะคะเราพี่เดฟกำลังไปสั่งนะคะ ต้องใส่หน้ากากก่อนนะคะ พี่เดฟไปสั่ง Fish and chip นะคะ ไปสั่งอาหาร ก็ ที่ผับนี้นะคะ สามารถสั่งอาหารเข้ามาที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าต้องใส่หน้ากากเข้าไปนะคะ เอได้อาหารมาแล้ว โอ้ยเจ้า <laughs> Fish and chip อาหารของเราวันนี้นะคะ เป็นปลานะคะ จะให้ช้อนมาด้วย แล้วก็มี ปลาแล้วก็มันฝรั่งทอดนะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกของกิสโมนะคะเดี๋ยวนี้ อันนี้ไส้กรอกของกิสโมนะคะ เดี๋ยวเราให้เย็นก่อน
Don't know.
อันนี้เป็นเนื้อปลานะคะ
Nice. Fresh cooked.
Pretty nice, yeah. Beautiful. I don't know why. Thought when she said fish bits, it was going to be bits for the dog. I didn't realise it was going to be chucking them little bits.
Yeah. Nice. ทุกคนคะดูเนื้อปลานะคะแล้วมันกรอบมากเลยค่ะ ข้างนอกกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มใน นี่นะคะ นะคะปลานะคะฟังเสียงเลยว่ากรอบมากค่ะทุกคนกลับมาถึงแคมป์แล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่นั่งกิน Fish and chips นะคะ พอกิน Fish and chips เสร็จแล้วก็สักพักหนึ่งฝนก็ตกนะคะ ก็เลยกลับมาที่แคมป์นะคะ ตอนนี้ก็ถึงแคมป์แล้ว ตอนที่อยู่ที่ Whitby นะคะ ก็จะตั้งใจจะไปขึ้นเรือนะคะ ไปขึ้นเรือเที่ยวรอบๆแม่น้ำนะคะ แต่ตั๋วเต็มหมดเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเรือเที่ยวนะคะ ก็กลับมาแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าตุ้ยจะพาไปเที่ยวอีกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงตุ้ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ตุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ